แพนเค้กเขมนิจแต่งชุดไทยร่วมขบวนช้างสุรินทร์ สำหรับนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจสวยออร่าตลอดเวลาเลยค่ะ ที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูสวยไปหมดเลย อีกทั้งยังมีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นงานละครงานเดินแบบ อย่างล่าสุดแพนเค้กก็ได้มีโอกาสไปร่วมงาน มหัศจรรย์ช้างสุรินทร์ประจำปี 2566 โดยงานนี้จัดขึ้นที่สนามกีฬาศรีนรงค์และสนามแสดงช้างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นอกจากนี้แพนเค้กยังได้แต่งชุดไทยร่วมขบวนช้างสุรินทร์อีกด้วย โดยแพนเค้กได้โพสต์ภาพพร้อมระบุว่า สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมดี มากมีปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอมพร้อมวัฒนธรรม ขอบคุณที่ให้แพนได้เป็นส่วนหนึ่งของงานยิ่งใหญ่ของจังหวัดสุรินทร์และได้นั่งหลังพี่ช้างที่สง่างามมากๆค่ะ เป็นบุญจริงๆค่ะ #มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ #แพนแพนเรื่องราวดีๆ แพนเค้กสวยสง่าในชุดไทยที่เป็นผ้ายกทอทอง จันโสมา ดูสวยออร่าสมการรอคอยจริงๆค่ะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย ยิ่งเวลาที่ขึ้นนั่งอยู่บนหลังช้างแล้วด้วยนั้น แพนเค้กสวยมากค่ะ